เข้าประเด็นเลยนะครับ พอมาหอศิลป์แล้วจะหาที่ที่นั่งพักใช่ไหมแล้วไม่ต้องเสียเงินน่ะ รู้สึกว่ามันมีชั้นสองชั้นสามอะที่ต้องใช้จ่ายเนาะมีแบบเป็นห้องคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ข้างล่างสุดครับมาเลยห้องสมุดศิลปะไม่เสียตังค์สักบาทนะครับ เข้ามาก็จะเป็นห้องสมุดที่มีหนังสือเกี่ยวกับด้านศิลปะโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็หนังสือด้านอื่นนวนิยายอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีอยู่นะ ก็ใครสนใจก็มาใช้บริการได้นะครับ ประชาชนไม่ต้องเสียตังค์เลย มาใช้กันเยอะๆนะ นั่งนานๆแล้วก็คิดว่าเนี่ยอยากสืบค้นด้วยก็มีคอมพิวเตอร์ให้อีก ส่วนนั่งนานๆอีกรอบนึง คราวนี้มีเบาะรองก้นให้หยิบมาใช้กันได้นะครับ อยู่มุมทางด้านขวาของ Kids Zone นี่คิดต่อไปเนี่ยนี่นี่อ่านี่ Kids Zone นี่ Kids Zone Kids Zone เนี่ยมันเป็นยังไง นี่ไง คุณมีลูกเด็กเด็กแดงใช่ไหมพ่อแม่พี่น้องนะครับ พามาได้เลย มาให้เขาทำงานศิลปะก็ได้เนี่ยแปะอยู่ข้างบนเนี่ยมีเกมมีของเล่นให้เล่นนะครับ มีหนังสือศิลปะสำหรับเด็กให้ดูด้วยนะครับ ก็ยังไงใครสนใจก็มาได้นะครับ ห้องสมุดศิลปะชั้น L ที่หอศิลป์กรุงเทพ